ดูพูดสิ
ก็ความรู้สึกที่มาเรียนก็อาจารย์น่ารักมากเลยอะค่ะ มีอะไรอาจารย์เขาก็ ไม่สงสัยเรื่องอะไรเขาก็บอกมาหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะตอนแรกคิดว่าจะเรียนยากครับแต่พอเรียนจริงก็สนุกครับแล้วก็รู้เรื่องดีครับอาจารย์สอนดีครับ
ค่ะก็เรียนคอร์สนี้ก็เป็นคอร์สสุดท้ายแล้วนะคะ ได้ความรู้มากเลยค่ะ ก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ที่เลือกเรียนกับที่นี่ค่ะ AIGS ค่ะ อาจารย์สอนดีทุกคนเลยค่ะ
ครับ เริ่มเรียนจากไม่มีความรู้เรื่องอัญมณีเลย จนตอนนี้ มีความรู้เยอะขึ้นมากมันมีความมั่นใจเยอะขึ้นมากครับ
ค่ะ อาจารย์สอนดีค่ะ เอาตัวอย่างในชีวิตประจำวันมาพูดให้เข้าใจง่ายค่ะ
เห็นด้วยกับทุกคนหมดเลย สอนดีสอนดีค่ะ เข้าใจง่าย
โอเคแล้วก็เพื่อนๆก็เป็นกันเองทุกคน
ค่ะ เรียนสนุก
เรียนสนุกครับ
อิ่มค่ะอิ่มทุกคลาส
โอเค
โอเค